บ้างเรือโดงสาบ
มีทางแก้ปะ
หรือต้องเข้าพิธีนอนลงพลิกชะตาชีวิตล้างซวย
ไอเซียนแปะพาเราย้อนเวลามาเป็น100 ปีได้ไงวะ
เป็นอะไรไหมอาไทย อัวคุ้งไง
อังยี่พักกระทิงสู้
ไอ้แก่สามคนนี่ใครอีกอะ
ตำนานสามเท่าพิการเล่ากวน เตี่ยวผู้เกรียงไกรแห่งยุทธภพ
ใหญ่ บอกมาเลยควัน ไอ้ อาเคียงแม่ขอโทษนะลูกนะเจ็บตรงไหนบ้างลูก
อัวคืออาคุ้งตัวเฮียรุ่นที่สองแห่งพรรคกระทิงสู้เราจะกำจัดพวกกิเลนสิ่งให้สิ้นซาก เรามาสู้กัน
นี่เหล่าม่าเหรอ ทำไมหน้าเหมือนเราเลยวะ ศัตรูไม่ควรมองตากันแบบนี้
อัวไม่อยากเป็นศัตรูกับลือแล้ว
สมกับเป็นเหล่าม่าของแกจริงๆถ่ายทอดคำสั่งบอกนะฆ่าอีกาดำพ่อคุ้งตายกระทิงสู้ก็จะสั่นคลอน
อัวจะยุบพรรคกระทิงสู้
เพราะอีกไม่นานอังยีคงไม่เหลือในแผ่นดินเสีย
สู้สู้ สู้สู้
ใครส่งพวกมันทำตาเฮียนี่
หลุดมาขนาดนี้แล้วต้องเปลี่ยนอดีตให้ได้นะกี้ สู้ๆนะมากกี้ ลุย
คือมึง
ไม่ทันแล้วครู
ลือแน่ใจนะอาเตียวสายข่าวของลือจะส่งข่าวให้ลือคืนนี้
แล้วมันจะส่งข่าวมาทางไหน
ก็ทางธนูไง เป็นไง ตรงเวลาเป๊ะ